นิ้วขึ้นตอนนี้สะโพกเขาพอดีแล้วนะคะ แต่ว่า ก็ยังดูสะโพกเล็กๆอยู่ดี อ่ะทีนี้เราก็มาแต่งเส้นสะโพกนะคะ จากอกนะคะ วาดมา วาดแล้วมันไม่โค้งใช่ไหมคะ เราวัดข้างเข้ามาค่ะ ค่อยๆเข้ามานะเข้ามาอีกหนึ่งหุน นะคะจากจากที่เรา เมื่อกี้ที่เราขีดไว้เนี่ยเราเข้ามาอีกหนึ่งหุนค่อยๆเข้านะคะ แล้วก็อย่างนี้นะคะ อันเนี้ย ต้องไปฝึกนะคะ ค่อยๆเข้ามา เข้ามาแล้วก็ ลากมาหาสะโพกเนี่ยค่ะ อันนี้ต้องฝึกเองนะคะ คือถ้าเจอคนสะโพกเล็กเนี่ยเส้นข้างจะตียากมาก ถ้าเจอคนสะโพกใหญ่อะขีดสบายเลยค่ะ เราขีดไปก่อน คือเราต้องการแนวทาง ทีนี้ ในตรงนี้จึงดูโค้งน้อยนะคะเราก็จะลดค่ะ ด้วยการที่ จากเส้นสะโพกด้านข้างนะคะเราวัดเข้าไป สามกระเบียดเลยค่ะ ทั้งหน้าและหลังค่ะ วัดเข้าไปสามกระเบียดเลยค่ะ ลองดูซิว่า ถ้าโค้งขนาดนี้จะสวยกว่าไหม ช่วงตรงนี้จะคอดเอวนะคะเวลาวาดเนี่ยจะคอดเอวนะคะจะไม่ตีเป็นเส้นตรง แล้วก็ลงมาอย่างนี้ จะคอดเอวก่อน ระยะช่วงนี้ค่ะ ระยะช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ย ก่อนถึงเส้นเอวเนี่ยช่วงเนี้ยเราจะต้องคอดนะคะ ตรงนี้คืออกใช่ไหมคะระยะใต้อกตรงเนี้ยเราจะต้องคอดเขาจะได้ดูมีเอวค่ะ แล้วเราก็หักออกมา จำไว้นะเราหดเข้าไปอีก พอเราหดเข้าไปเราก็ไปขยายออกที่เกล็ดค่ะ จากเกล็ดที่เราตั้งไว้เนี่ยเราก็ขยับเกล็ด ดังนั้นเกล็ดเนี่ยจะไม่ตายตัวว่าเกล็ดเท่าไหร่ นะคะ เขามีหน้าอก นะคะตรงนี้ก็อย่าไปยุ่งเขาเรามาลดข้างหลังดีกว่า จากที่เราตั้งเกตตรงนี้สามนิ้วแล้วเรา เราตั้งจากที่เราตั้งเกตนิ้วครึ่งนะคะเราก็ลดลงมาให้เหลือนิ้วกระเบียด นะคะ ทีนี้ เรามาลองวัดซิว่าเอวได้ไหมเราค่อยๆค่อยๆลดค่อยๆเพิ่มทีละจุดนะคะ สามนิ้วนะ ยกสามนิ้วมา เวลาวัด เส้นเอวนะพอถึงด้านข้างเนี่ยให้ทะแยงสายวัดตัวขึ้นไปนิดหนึ่ง เจ็ดนิ้วหนึ่งหุน เจ็ดนิ้วหนึ่งหุนตั้งมาที่เกต นะคะแล้วก็ยกมาตอนนี้ได้สามสิบสองนะคะ เอวหายไปครึ่งนิ้วเราต้องการอีกหนึ่งกระเบียด เราก็มาลดตรงนี้ค่ะ ลดข้างหน้าเนี่ยค่ะ ออก นะคะ ช่วงนี้เอาไว้ก่อนนะคะ เราลดตรงนี้นะคะลดจากกลางหน้านะคะ อ่ะเราลองวัดใหม่ซิว่าเอวได้หรือเปล่า สามนิ้ว เจ็ดนิ้ว ยังขาดอีกนิดนึง ขาดอีกนิดนึงเราก็ลดข้างหน้าเนี่ยค่ะลดลดเกตเนี่ยค่ะ นะคะลดเกตข้างหน้าเนี่ยค่ะตกลงสรุปเกตตรงนี้ก็คือ นิ้วกระเบียด นะคะจากที่ตอนแรกเราตั้งไว้นิ้วครึ่งนะคะเราก็หดตรงนี้เหลือนิ้วกระเบียดนะคะ เราก็วาดคัดทรงค่ะ เราจะคัดทรงยังไงล่ะเราจะคัด จากจุดยอดอกเนี่ยนะคะ จุดยอดอกเนี่ยจะเลือกจุดไหนก่อนก็ได้ค่ะเลือกจุดที่วัดมาจากด้านข้างเนี่ยจะดีกว่านะคะ สิบเอ็ดนิ้วนะคะ วัดขึ้นไป ห้าหุ่น แล้วเราก็ตีมาตรงนี้ ตีมาที่ไหล่เลย ไม่แบ่งครึ่งนะจะเห็นว่าเนี่ยไม่เท่ากันไม่แบ่งครึ่งนะดูมุมสวยค่ะอันนี้อันนี้ต้องใช้สายตาละเพราะว่า ดูว่าระยะการแบ่งตัวเนี่ย จุดไหนถึงจะสวย นะคะ จะไม่ใช้วิธีแบ่งครึ่งนะคะถ้าแบ่งครึ่งเนี่ยเส้นมันจะมาอย่างนี้ มันไม่สวยนะคะมันต้องเอียงนิดๆองศาตรงนี้มันจะต้อง เอียงนิดๆแล้วเราก็ ค่อยๆโค้งค่ะ อันนี้ก็ต้องใช้ฝีมือนะคะ โค้งเนี่ยเว้าแล้วก็ ค่อยๆคอดมาหาจุดตรงนี้จะเห็นว่าช่วงนี้ช่วงนี้จะเว้าเวลาเราวาดตรงนี้ตรงนี้ก็จะเว้านะคะความเว้าเนี่ยจะอยู่ช่วงใต้อกแต่ว่าเหนือเอวนะคะ เขาถึงจะดูเอวเล็กเอวบาง แล้วพอเราตรงนี้นะจากยอดอกเนี่ยเราจะลากมาหาตรงนี้นะคะ เราก็ต้อง ตีโค้งไปแล้วก็มาเว้าเหมือนกัน ถ้ามันฝืนมาก วาดแล้วมันฝืนมากเราก็ขยับเข้ามาอย่างนี้ค่ะ อันนี้มันจะเป็นเทคนิคเฉพาะตัวนะคะ มันจะไม่ตายตัวว่าต้องกี่นิ้วกี่เซน นะคะ เพราะว่าเราไม่สวยเราก็ลบ นะคะ เห็นว่าจุดตรงนี้ขยับออกมาแล้ว เพราะว่าแล้วมันไม่สวย แต่ความกว้างของตรงนี้ก็ต้องให้ได้หนึ่งนิ้วกระเบียดเช่นเดิมนะคะ ถ้าเราขยับตรงนี้มาตรงนี้ก็ต้องขยับตามนะคะ ไม่งั้นเราจะไม่ได้หนึ่งนิ้วกระเบียด นะคะ แล้วทีนี้พอเราได้ตรงนี้นะ เราหากึ่งกลางค่ะ เพื่อที่เราจะลากลงมาข้างล่าง เรายังไม่รู้กึ่งกลาง แบ่งครึ่งเขาค่ะ จุดแบ่งครึ่งเขาจะอยู่ตรงนี้ละ จะไม่ตรงกับจุดอกห่างละ ตั้งเอียงนิดๆนะคะ ขีดลงมา แปดนิ้วค่ะ ลากไปหา ลากไปหากัน ถ้าเขามีหน้าท้อง นะคะ ถ้าเขามีหน้าท้อง เราจะวาดโค้งอย่างนี้นะคะ ถ้าเขามีหน้าท้อง จะวาดโค้งอย่างนี้ แต่คนนี้เขาไม่มีหน้าท้อง เราก็ตีตรงอย่างนี้เลยค่ะ ดังนั้น เราจะต้องสังเกตเองนะคะ ว่าเส้นตรงไหนควรจะเว้า เส้นตรงไหนควรจะนูนนะคะ เนี่ย เราก็ต้องมาแต่งอก จะสวยไม่สวยก็อยู่ตรงอกเนี่ยแหละค่ะ แล้วเราก็ต้องดูว่า เนี่ยพอพอมันลากไปอย่างนี้นะ จะเห็นว่า ไม้บรรทัดมันต้องไปอย่างนี้มันถึงจะสวยไง มุมมันถึงจะสวย แล้วถ้าเราไม่ชอบแบบนี้ เราไม่อยากได้ตีตรงอย่างนี้ เราก็ จากจุดบ่าหน้าเนี่ยนะคะ วัดขึ้นไปสักครึ่งนิ้วค่ะ แล้วก็ค่อยๆโค้ง โค้งไปหาบ่าหน้า ขึ้นไปครึ่งนิ้วนะคะ เราก็จะได้แนวนี้ นะคะ เราก็จะได้เส้นคัดทรงละ ที่ดูเป็นธรรมชาติไม่ฝืน จะเห็นว่าจุดอกห่างเนี่ย จะสูงจะต่ำกันไปนิดนึงเนี่ยไม่มีผลอะไรเลย เพราะว่ายังไงเราก็ต้องมาวาดตรงนี้ให้เป็นเส้นโค้ง ข้างหลัง อ่ะ ข้างหน้าเราวาดเราพอใจแล้วนะ เราก็มาวาดข้างหลัง จุดข้างหลังเนี่ยนะคะ จากจุดนี้นะคะ วางไปหา ตรงเกล็ดเนี่ย เราจะตั้งใหม่นะคะ ลาก ลากให้เป็นเส้นตรงค่ะ นะคะ แล้วเราก็วัดใหม่ สี่นิ้วนะคะ ขีดตรงนี้ใหม่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นเกล็ดนะคะ สี่นิ้วแล้วนะคะ วัดมาอีกสี่นิ้วค่ะ จากสี่นิ้วเราวัดลงมาอีกสี่นิ้วนะคะ แล้วก็ลากเส้นเกล็ดหลังไปหาสี่นิ้วค่ะ ทีนี้อย่าลืมนะว่าบ่าหลังเมื่อกี้เราขาดไป เรามาเช็คบ่าหลังใหม่ สิบสี่นิ้วครึ่ง จากที่เราหดตรงนี้เข้ามานะคะ สิบสี่นิ้วครึ่ง เห็นไหมคะ พอดีเป๊ะเลยอะ แต่ว่าเราต้องการบวกไปอีกกระเบียดหนึ่งไง เราก็วาดใหม่ค่ะ เส้นนี้ก็ลบไปดังนั้นจะเห็นว่าถ้าเราไม่ตั้งเกตตรงนี้เนี่ย ไหล่ตรงนี้จะออกมาไม่ได้ จะทำให้มีผลต่อเส้นบ่าหลังนะ มันจะกลายเป็นอย่างนี้ไง ใช่ไหม มันจะกลายเป็นอย่างนี้ไปเลย ดังนั้นการตั้งเกตก็มีความสำคัญ นี้เรามาวาดเกตสะโพกก้นข้างหลังนะคะ แบ่งครึ่งเหมือนกันนะ แบ่งครึ่งได้เท่าไหร่ล่ะ แล้วก็ตั้งเอียง วัดมาแปดนิ้วค่ะ ลากไปเลย แล้วเราก็แต่งเกล็ด แต่งด้วยการตรงนี้จะคอดนะคะ ตรงนี้ควรจะเป็น ตรงนี้จะคอด ให้เป็นรูปก้นด้านข้างอะค่ะ คอดอย่างนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นเดรสนะคะ แล้วทีนี้ทรงตรงนี้ค่ะ จะสอบหรือจะบานขึ้นอยู่กับเราค่ะ ถ้าสมมติว่าบานนะคะ ถ้าบาน วัดจากด้านข้างเนี่ยค่ะ อยู่ที่เราเลยค่ะ จะดีไซน์ว่าเราจะให้บานเท่าไหร่ ถ้าบานหน่อยก็นิ้วกระเบียด นิ้วครึ่งนะ แล้วแต่ เราก็ลากให้เป็นเส้นตรง โดยที่เราจะต้องยึดสะโพกเป็นหลักนะคะคือพอวาดมาเนี่ย มาอย่างนี้นะ เราจะให้บาน พอตีมาแล้วเราจะต้องคอดอย่างนี้ แล้วก็เอียงค่ะ อย่างนี้นะ เราจะไม่ตีตรงนะคะ อย่างเงี้ย แล้วก็ เอียงออกไปอย่างนี้ จากสะโพกนะคะ เอียงออกไปอย่างนี้ อันนี้เราก็จะได้ความบานของกระโปรง นะ เป็นสองนิ้วนะคะ สองนิ้ว จากสะโพกนะคะ ค่อยๆหันไม้บรรทัดไปนะคะ โดยที่ช่วงตรงนี้จะคอดนิดนึง คอดขนาดไหนมันแล้วแต่ค่ะ มันจะคอดเท่าไหร่เนี่ย มัน แล้วแต่มือที่เราจะวาดเนี่ยเห็นไหม ถ้าเป็นเส้นตรงมันจะเป็นอย่างนี้ มันไม่สวย มันดูไม่มีฟีลลิ่งนะคะ ดูไม่มีความพลิ้วเนี่ย เราจะต้องค่อยๆคอด คอดแล้วออกมาอย่างนี้ มันจะดูเวลาเดินแล้วมันจะสะบัดสะตุ้งสติ้ง นะคะ มันจะดูไม่ทื่อค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วเวลาเรา ตรงนี้นะคะ เราจะต้องยกด้านข้างเนี่ยขึ้น ชายกระโปรงเนี่ยค่ะ ต้องหักขึ้นไปหนึ่งกระเบียดนะคะ แล้วก็ลากมาใหม่ ตัดกระดาษแล้วก็มาชนกันแล้วก็แต่งด้านข้างก็ได้ค่ะ เนี่ยจะต้องตรงนี้จะต้องมีความโค้งขึ้นไปนะคะ หนึ่งกระเบียด อย่างนี้นะคะ อันนี้คือชายกระโปรง แล้วถ้าสอบล่ะ ถ้าสอบเราก็วัดเข้ามาค่ะ จากเส้นสะโพกเนี่ยค่ะ เราจะสอบมากสอบน้อย ถ้าสาวเปรี้ยวเราก็สอบไปสักนิ้วครึ่ง หรือนิ้วกระเบียดแล้วแต่ค่ะ อ่ะ อันนี้ตั้งมานิ้วกระเบียดนะ จะสอบให้ดูว่าถ้าสอบนิ้วกระเบียดสอบยังไง เราก็ขีดมานิ้วกระเบียดนะคะ จากสะโพก จากสะโพกเนี่ยวัดลงมาก่อนสองนิ้ว นะคะ สองนิ้วแล้วเราค่อยๆหันไม้บรรทัดเนี่ยค่ะ แล้วก็ลากมา ยังไม่สวย ยังไม่สวย แล้วก็ตั้งใหม่ ตั้งมา อย่างนี้ อย่างนี้ก็จะเป็นทรงสอบ ถ้าสอบจะต้องผ่าหลังไม่งั้นเดินไม่ได้นะคะ ผ่าหลังเท่าไหร่ ผ่าหลังเราต้องวัดจากเส้นสะโพกลงมา เจ็ดนิ้วครึ่ง นะคะ ถ้ากระโปรงจะผ่าหลังเนี่ยต้องวัดจากเส้นสะโพกลงมา เจ็ดนิ้วครึ่ง อันนี้จดเองเลยนะ เพราะว่าอันนี้ของครูจะทำทรง A ค่ะ ครูไม่ได้ทำทรงสอบ แต่อันนี้จะทำให้ดูว่าถ้าสอบก็คือวาดอย่างนี้นะคะ จะสังเกตว่าเราจะไม่ตีเป็นเส้นตรงอย่างนี้นะ มันไม่สวย เราจะต้อง วาดแล้วก็ ค่อยๆคอด คอดเข้ามาเป็นเรียวขาเขานะคะ จะทำให้เขาดูมีเรียวขา นะคะ ทีนี้ถ้าคนสะโพกใหญ่เนี่ย ตรงนี้จะหนา เราก็จะคอดอย่างนี้ไม่ได้อีกนั่นแหละ ถ้าจะเจอคนสะโพกใหญ่ต้นขาใหญ่ การวาดก็จะแตกต่างกันออกไป นะคะ อันนี้ไปฝึกกันเอาเอง เราได้อย่างนี้แล้ว ทีนี้เรามาหาวงแขน แขนเนี่ยนะ คอตัวนี้เป็นคอกลมนะคะ ดังนั้นคอจะไม่วาดให้นะคะ แต่ว่าเราจะมาเก็บ เก็บแขนเนี่ยค่ะ จากอกนะคะ จากยอดอกเนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยใส่แล้วอ้า อ้าเลยค่ะ แขนตรงนี้จะอ้ามาก วัดไปหาบ่าหน้า บ่าหน้าดั้งเดิมนะ ที่เรา ที่เราได้จากแม่เสื้อนะคะ ที่จากแม่เสื้อเนี่ย แล้วเราหาบ่าหน้ามาเนี่ย คือจุดนี้ ใช่ไหมคะ คือจุดนี้เนี่ย จุดนี้คือจุดที่เราจะต้องเก็บยอดอก เก็บยอดแขน ตรงนี้คือจุดที่เราจะเก็บรักแร้นะคะ จากจุดนี้ลากมาหายอดอกนะคะ แล้ววัดมาอีกประมาณ สามหุน สามหุนนะคะ มากกว่าได้แต่อย่าน้อยกว่า สามหุน แล้วก็ลากลงมา แล้วก็ถอยไม้บรรทัดมาอีกครึ่งนิ้ว แล้ววัดมาอีกสามหุนนะคะ ตรงนี้เราจะปิดเกล็ดค่ะ ปิดเกล็ด เพื่อให้นมเขาเด้งขึ้น อย่างเงี้ยนมยังไม่เด้ง นะ ขอตัดกระดาษก่อนนะคะ